สวัสดีค่ะ มะโมนะคะ วันนี้ก็จะมา unpack แพ็กเกจที่ได้มาใหม่อีกแล้วนะ อันนี้เป็นหูฟังจาก Sudio Studio Sweden นะ ก็เพิ่งได้มาวันนี้เลยก็จะ unpack ให้ดู อันนี้เป็นการจัดส่งนะคะ สั่งมาจากเว็บไซต์ของ Sudio นี่นะ เขาชื่อ Sudio แล้วก็แพ็กเกจจะมาเป็นแบบสวยงามแบบนี้ค่ะ ก็คือเป็นซองที่เป็นการกระแทก ก็อันนี้เป็นหูฟังก็ได้ เป็นหูฟังรุ่น VASA นะคะ ก็หูฟังของเขาเนี่ยจะมีหลายรุ่น บางรุ่นก็ใช้ได้เฉพาะกับ iPhone บางรุ่นก็จะใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iPhone ก็คือแบบมีรุ่นที่ make especially มาสำหรับ iPhone เท่านั้นด้วย แต่ว่าอันนี้ก็คือเราจะมาใช้กับตัว Samsung Galaxy Note ที่ใช้อยู่นะ ก็เลยเอาตัวนี้ดีกว่า ชื่อว่า VASA ค่ะ เป็นสีขาว แล้วก็สไตล์ของหูฟังเขาจะเป็นสไตล์มินิมอล แล้วก็มีตัว เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร มีรีโมทในตัว มี speaker ที่เอาไว้คุยได้นะ ไม่ค่อยเชี่ยวชาญเรื่องหูฟังหรอก แต่ว่าเห็นว่ามันสวยงาม แล้วก็มันเป็นหูฟังที่ดูใช้เป็น accessory ได้เลยอ่ะ เออ สวย แล้วก็สีน่าจะเป็นสี rose gold อันนี้เลือกมาเป็นสีขาว แต่ว่ามีหลายสีเหมือนกัน ข้างหลังบอกว่าอุปกรณ์ที่มีมาให้น่าจะมีประมาณนี้ มีเคสหนังมาให้ด้วย มี manual การันตีการ์ด แล้วก็ตัวหูฟัง มีคลิปให้ แล้วก็มี อ๋อ มีไซส์ของ earbud มาให้เปลี่ยน เดี๋ยวเราลองแกะมาดูกันนะ โอ๊ย กดพังจัง ชอบ ชอบจังเวลาได้ของใหม่ หูฟังก็เป็นอะไรที่ทุกคนใช้ในชีวิตประจำวันเนาะ ถ้ามีอันสวยๆก็จะแบบรู้สึก happy ในการขึ้นรถไฟฟ้าหรือว่าไปเที่ยว เราก็เอาหูฟังติดตัวไปได้ อ๋อ กล่องเปิดออกมาแบบนี้ค่ะ จะได้อะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้เป็นตัวเคสหนังที่เขานะ ถ้าเขาบอกไว้ถูกต้อง แพ็กเกจสวยจังดูมินิมอลมาก เคสหนังนะ มาดูเคสกันก่อนไหม อันนี้เป็นเคสหนัง เออ น่ารัก เป็นเคสที่ ไม่รู้หนังอะไรนะ แต่ว่าก็ดีเพราะว่าเก็บไว้ได้สะดวกดีเวลาเราเก็บหูฟังมันก็ชอบพันกันใช่ไหม อย่างน้อยมันก็ไม่ไปเกี่ยวกับอะไรก็ใส่เคสไว้ โอ้ อันนี้ earbud มีไว้ให้หลากหลายมากสำหรับรูหูของแต่ละคน อันนี้นะ เยอะอะ ให้มาไหมเยอะมากเลย ส่วนคลิปนี้ไม่แน่ใจว่าเอาไว้คลิปอะไร คือเอาไว้คลิปหูฟังกับเสื้อหรืออะไรแบบนี้นะ คิดว่าเดา มาดูตัวหูฟังดีกว่า แล้วมันใหญ่กว่าที่คิดไว้นะ แต่สีสวยสี rose gold แล้วก็สวยดีเป็นหูฟังแบบ สายมันจะแบนๆ น่ารัก VASA ชื่อว่า VASA นะรุ่นนี้ นี่ค่ะ สวยนะชอบเลยแหละ มันดูคลาสสิกแล้วก็ใช้ง่าย แล้วก็ตัว มันดูแข็งแรงด้วยประเด็น แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันดู โอ้ยสวย อันนี้สวย รีโมทน่ารัก อืม ก็ยาวพอสมควรนะ คิดว่า คิดว่าเวลาใช้ก็น่าจะสะดวกดีค่ะ อุ๊ย มันเหมือนเป็นคุณหมอเลย แต่สวยนะ คิดว่าหยิบมาใช้ได้แบบ เฮ้ย ภูมิใจอะ น่ารัก ประมาณนี้ค่ะกับหูฟังจาก Sudio Sweden ก็สั่งได้ตาม Website ที่เราลงไว้ให้ด้านล่างนะ ขอบคุณทาง Sudio ด้วยนะคะที่ส่งหูฟังเอามาให้ ขอบคุณค่ะ